สวัสดีครับ ช่างเหน่งสัมภานะครับ วันนี้ได้ ตัว LS430 นะครับ ช่องหลัง มาซ่อมนะครับ ก็ซ่อมตามอาการนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น สะพานใบนะครับ แตกไปกับ บูชตัวกลางนะครับ บูชตัวกลางก็จะแตกไปนะครับ อันนี้เป็นวัสดุทดแทนนี่เงาๆนี่นะครับ จะเป็นอะคริลิกนะครับ ตัดแล้วก็สอดเข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สะพานใบไม่หักนะครับ บูชไม่หักนะครับ แต่ แกนหักนะครับ แกนตัวนี้หักนะครับทำทดแทนกับใส่เข้าไปในมิติเท่าเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวแกนนี้มันต้องไปเสียบอยู่กับบูชนะครับ แล้วก็ ตัวบูช ที่เป็นแบบนี้มานะครับ เป็นพลาสติกยางนะครับ ก็จะกรอบแตกนะครับ ตัวนี้ก็จะแตก ก็ทำทดแทนใส่เข้าไปนะครับ ทำทดแทนเป็นอะคริลิกนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมีตรงนี้อีก 2 ตัวนะครับ ก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนประกอบเสร็จครับ <coughs> ประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง แกนและบูชที่เราซ่อมนะครับ อันนี้เป็นบูชอย่างเดียวนะครับ เพราะแกนไม่ได้หัก ตัว นี้เป็นช่องแอร์หลังนะครับของ LS430 ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ปรับใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ช่างเหน่งสัมภาษณ์